อืม สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว รอบนี้ เราโกอินเตอร์ครับ เล่นเกมบราซิล <laughs> โอเค เป็นภาษาอังกฤษอังกฤษอังกฤษเอออเมริกานะ อังกฤษเวอร์ชันอเมริกาไหม โอเค ชื่อเกมว่า Who Need a Hero ใครต้องการมึง ไม่ใช่ ใครต้องการฮีโร่บ้าง ไอ้ครับดูสิเกมมันเซนเซอร์ด้วย โคตรดี โอเค ได้ยินเสียงเกมปะ ผมไม่ได้ยินเลย เพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ สอง สาม น่าจะประมาณดี มาเริ่มเกม เฮ้ย แล้วเราไม่ได้เลือกตัวเลยเหรอ ออกแป๊บแป๊บแป๊บออกก่อน <laughs> อยากเลือกตัว เลือกไม่ได้เลย นึกว่าเราเลือกตัวละครได้ อ่ะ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  ไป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  อืม ฮีโร่สุดแข็งแกร่ง ไหนดูซิ สวัสดีครับ เอ้ย ไม่ได้ อัศวินสุดเท่ เสียงเข้มๆหน่อย สวัสดีครับ ผม ดูเหล็ก ภาษาอังกฤษโคตรมั่ว อืม ข้าเป็นอัศวินผู้สูญศักดิ์ใน ในเมืองแห่งนี้ เรา มีหน้าที่กระทืบปีศาจ โอเค โกโก้ ไป มากระทืบมันเลยวะ อ่า เขาถามเรา เขาถามเราว่าจิ้งจกทักไหม ไม่ใช่ จิ้งจกทักเราต้องตอบโนเลยไหม ไม่ไป เขาถามว่าอะไรไหม นายจะช่วย มาเผชิญหน้ากับพวกเราไหม โอ้โห แน่นอน ผมว่าฮีโร่ของประเทศนี้ไปเลยดีกว่า เยี่ยมมาก ไอ้โง่ เอ้ย ไม่ใช่ ผู้คนต้องมาสู้กับปีศาจ ไป เราต้องการผู้คนช่วยจัดการปีศาจเยอะมาก ได้ได้ได้ ฮ่า โอ้โห สภาพเราจะไปสู้ใครได้ปะเนี่ย อ้าว อัศวินฝึกหัด โอ้โห อัศวินฝึกหัดจะสภาพดีกว่าเราอีกนะ ช่วยด้วยครับ มีสาวสวย อืม บัตตี้ อ่า ผู้สวยหุ่นดีเหมือนกัน <laughs> ถูกแอทแทก ถูกโจมตี เออ ผมพยายามจะช่วยเขาแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถทำได้ คุณช่วยเขาหน่อยได้ไหม ช่วย ช่วยเธอหน่อยได้ไหม ช่วยเขาอะไร โอ้โห ทำไมวะ เองไม่ไปขออัศวินข้างๆตรงนู้นโคตรตึง มาขอผม ดูถือกิ่งไม้ เองถือดาบ เองถือโล่ เองยังสู้ไม่ได้เลย สภาพนี้จะไปสู้อะไรได้ ดูเสื้อผ้ายังร่อนจ้อนอยู่เลย แต่แน่นอนครับ สาวสวยเราต้องไปช่วย โอ้ ขอบคุณมากเลย รีบหน่อยแล้วกัน โอ้ สภาพจะรีบยังไงวะเนี่ย โอ้ย ไม่หนาวเลยไง เดินแก้ผ้า โอ้โห มาเลยครับ ผมพร้อมช่วย ท่านผจญภัย ช่วยฉันด้วยนะคะ พูดปีศาจพวกเนี้ย ฉันไม่เคยเจอมาก่อนเลย ใช่ไหม แปลถูกใช่ไหม เอ่อ ฉันแก้วกลัวมากเลยค่ะ ได้เลย ผมตบไหม โอ้โห สภาพเราโดนลุมด้วย ถือกิ่งไม้ไปตบเขา damage น้อยกว่า เอาอะไรไปสู้กันเนี่ย คืออะไร ถอยเต่าเพิ่ม damage สี่ โอ้โห เฮ้ย สภาพเราสู้คนอื่นเป็นด้วยเหรอวะ ไอ้กิ่งไม้โง่เนี่ยนะ ขอบคุณมากนะผจญภัย อืม ถ้ามันไม่ลำบากนะ นายรู้ไหม อะไรวะ จะไม่รู้เลยว่า เออ เออ ว่าผู้หญิงคนสวยคนนั้นมาจากไหน ใช่ไหม ไม่ เมื่อไม่กี่วันก่อน เออ ช่างแม่งครับ เอ้ย กดเลยไป เออ เมจิก พาวเวอร์ โจโจโจโกโก้ ไปหากัน ถ้ามันเป็นไปได้ โอเค ได้ โอเค อ้าว ยังไม่ได้ตอบตกลงเลย มึงใช้กูเฉย เหมือนให้เราไปหาจอมเวทนะ สวัสดีนะผจญภัย ฉันกำลังจะไป ออกผจญภัย เออ ตอนนี้ นายต้อง Maybe do you want นายช่วย นายอยากจะ ช่วยขอพร ให้ฉันโชคดีไหม ได้ ไป ขอให้โชคดีเพื่อน สู้ๆ ขอบใจมาก หวังว่าฉันจะเจอนายอีก ไม่น่าเจอ เดี๋ยวตายข้างทาง พ่อมดอะเหรอ ไม่ใช่ เราเนี่ยแหละ สภาพเราดูดิ โอ้โห โคตรเท่ อนิเมะโซเนนชัดๆ ช่วยผู้หญิง สภาพช่วยใครไม่ค่อยจะได้ อ่ะ ช่างมันเถอะ เขาบอกว่าเมืองใหญ่ตรงไปได้ เจอกัน เอากด continue โอเค ผ่านแล้ว โอเค ผ่านผมงงๆ โอ้ เดินมาแป๊บนึงถึงแล้ว เฮ้ย นี่ ตอนนี้เราเจอกับการ์ดนะครับ ซึ่งไม่แปลกใจเลยที่กาดจะเข้ามาหาเรา เป็นผม ผมก็จับดูดิแก้ผ้าขนาดนี้ โอ้โห โรคจิตชัดๆ ไม่ต้องช่วยใครอ่ะ ช่วยตัวเองก่อน ช่วยให้ตัวเองไม่โดนจับดีกว่า แต่ดูดิเขาพูดว่าอะไร มองด่าอย่างเดียว ไม่อ่านเลย หวัดดี หยุดนะเว้ย ตอนนี้มีการต่อสู้ขึ้น อืม เราไม่ต้อนรับคนข้างนอกเขาว่าอ้าวปลดล็อกรางวัลพิเศษเลย อะไรวะเนี่ย M I M I am super hero ผ่านได้ไง เราไม่ต้อนรับให้คนนอกเข้ามา เออ I want to help เออ มันจะตอบว่าอะไร บิ๊กบรีคืออะไรผมไม่มั่นใจ What อ๋อ คือเราจ่ายตังค์เพื่อเราจะผ่านไปเนี่ยนะ อ๋อ เหมือนที่เราติดสินบนเว้ย โอ้ แย่จัดเลย อ๋อ เหมือนมัน เหมือนผู้หญิงคนนี้ก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะ ที่มาช่วยฉัน เออ ถ้าไม่ว่าอะไร ฉันชื่อจูเลียนนะคะ ที่จะผ่านแล้วมันแย่ดูนะ โอเค ฉัน ผู้หญิงนี่ ฉันขอรู้ชื่อคุณได้ไหมคะ เราสุดหล่อ เอ้ย โอเค เอ้ย ผู้ชายผู้หญิงไม่ต่างกันเลย แค่เพิ่มเซ็นเซอร์นะ ทำผมได้อะ โอ้โห มีสีอื่นไหม ผมไม่ชอบสีแดง ที่จริงมันน่าจะทำสีผมมาตั้งนานแล้ว เฮ้ย ผมชอบผมสีดำ ผมสีดำ นี่ ผิวเหรอ ผมชอบขาวๆนะ โอ้ สีเขียว นี่อะไรอะ อาบิโน่ อือ แต่งตัว แต่ที่จริงผมไม่ได้ชอบขาวมาก เออ อันนี้มันก็ไม่ได้ขาวมาก นี่อันนี้แล้วกัน มันดี เบจิต้า รู้สึกตัวละครผู้หญิงผู้ชายมันไม่ต่างกันเลยอะ เอาผู้ ผู้ ผู้ชายไปได้ เอาผู้หญิงนะ อ่ะ ไม่เอาผู้ชายแบบพายเปลี่ยนยากเกิน เอานี่แหละ ชื่อ เพลเยอร์เนี่ยแหละ ไปเลย อืม โปรดระวังนะครับ ปีศาจอยู่แถวนี้เอาได้เลยไม่กลัวหรอกมาเหอะ สู้หมดอะ อยู่ขั้นสามแล้วหัวใจโอ้โห เกมกระตุก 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 กระตุกจากอะไรไม่รู้ เจ้าเชื่อในโลกหลังความตายหรือไม่ อืม ข้าน้อย ถ้าถามผมเหรอ เชื่อโลกหลังความตายไหม ผมคิดว่าหลังความตายมีจริงนะ ไม่รู้สิ แต่ผมคิดว่ามีนะ ผมว่าโลกหลังความตายมันหมายความว่าไง ตายแล้วเกิดใหม่รอบอะ ผมคิดว่าตายแล้วอาจจะเป็นผีผีอาจจะมีจริงนะ ถ้ามันผมตอบเย่ไปเลย งมงายผมคงงมงาย โอ้ ฉันหวังว่าวันหนึ่ง อะ ไม่น่าใช่ขโมยของที่ดีนะ เหมือนเขาพูดว่าประมาณว่า โอ้ ฉันหวังว่าวันหนึ่งฉันจะ รู้เรื่องนั้น ก็คือมันจะตาย โอเค ไม่ต้องออกมาเล่าให้ฟังนะ โอ้แล้วเกมมันกระตุกจริงนะครับเนี่ย กระตุกอะไรอะ ไม่เข้าใจ โอ้ เรียบร้อย เผลอกดนู่นไปแล้ว ขึ้นตบ เหมือนเป็นเกมตอบคำถามมากกว่า ยังไม่ได้สู้อะไรมากเท่าไหร่เลย และเกมมันเริ่มกระตุกแล้วด้วย ซึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะงั้น โอ้โห ค้างจริงนะเนี่ย งั้นสำหรับเกมนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ไม่รู้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่น่าใช่เกมนี้แล้ว ถ้ามันยังไม่หายค้างงี้นะ เพราะมันเล่นไม่ได้เว้ย ดูดิ เห็นไหมเนี่ยมันค้างไม่หยุดเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ลาก่อน อัศวินสุดหล่อที่ ที่ไม่ใส่อะไรเลยสักชิ้น